มาเจออาจารย์ท่านหนึ่งสอน
จัดกระดูก
ที่ระยอง
ที่ระยอง
ก็เรียนจัดกระดูก
ครับ
จากท่านขุนแผน
ครับ
หลังจากนั้นก็ก็ทำงานไปทำงานเนี่ยผมทำงานเนี่ยผมจะอยู่ร้านเนี่ยเอ่ออยู่ไม่ทนหรอกเดือนออกสองเดือนออกสองเดือนออก
อ๋อ
คือเปลี่ยนร้านไปเรื่อย
เรียนจัดกระดูกเสร็จแล้วอ่า กี่ปีครับ ที่ไปทำงานนี้ทั้งหมด
ระยะเวลาตั้งแต่เรียนแผนไทยเรียนจัดกระดูกเรียนแพทย์แผนจีน
แพทย์แผนจีนด้วย
ด้วย
ฝังเข็มอะไรด้วยหรือเปล่า
ไม่ไม่ไม่ถึงขนาดนั้นฝังเข็มอย่างเดียวไม่ไม่ได้เรียน
ทับเปี้ยง อ๋อ
ไม่ไม่
แล้วก็เสร็จจากนั้นก็ไปเรียนกับอาจารย์ศรีไพร
ก็มาเจอพระอาจารย์ถนอมก่อน
เราเจอพระอาจารย์ถนอมก่อน
ครับผมมาเจอพระอาจารย์ถนอมก่อนก็เลยอาจารย์ที่สอนผม ที่มาเรียน
อ๋อ ครับ
ที่นี่ พอหลังจากนั้นอาจารย์
ใช้เวลากี่ปีถึงจะเกิดความชำนาญได้
เอ่อทำบ่อยๆนะครับผมว่าระยะเวลาไม่ไม่ใช่เป็นสิ่งสำคัญ สำคัญคือถ้าเราเก่งขึ้นมาเนี่ย ระยะที่เราทำได้
มีเทคนิคยังไงในการ เทคนิคยังไงในการรักษาผู้ป่วย
เทคนิคนะครับคือทุกคนช่างสังเกตอาการของลูกค้า
ตรงไหน อันนี้คือ ศิษย์รุ่นแรกของพระอาจารย์เลยนะครับ เขาเรียกไอ้แต่ก่อนเขาเรียกอะไรฉายาอะไรนะผมลืมแล้ว ครับ
หมอโสธรปากพนัง
ครับ หมอสนนี่เขาเขาจะมีแต่ก่อนนี่เขาเห็นเออเขาเห็นหน้าตาหมอสนนี่คนจะวิ่งหานะครับเพราะว่าแก้อาการเก่งมากแต่คนนี้ โดนโดนอาการ แก้เขามากเกินไป อยู่ปากพนังนี่อยู่แถวไหนครับ ปาก ข้าง ข้างโรงพยาบาลปากพนังนะครับถ้าใครผ่านไปทางนั้นก็ ปวดเมื่อยอะไรก็เชิญนะครับไม่มีที่พักก็ไปพักไม่มีข้าวกินก็ไปกิน อาจารย์สนยินดีต้อนรับผมทุกท่านนะครับ มีใครอยากจะถามประสบการณ์ของของหมอสนไหมครับ เคยเจอเคสแบบยากๆไหม เคสที่ยากที่สุดที่ที่เราคิดว่าผู้ป่วยที่ที่เป็นนี่คือเคสอะไรครับ ที่ที่หนักที่หนัก เครื่องบินตก เครื่องบินตก มันไม่ตายก่อนเหรอ
ลองลอง ครับ คอตก
อ่ะ
คอตก คือว่า
ครับ อ๋อ นั่นหมายถึงว่าคนตกนี่ขาหักขาอะไรหมดใช่ไหม สะโพกหักหมดเลย ครับ แล้วมั่นใจแค่ไหนครับ
ก็
คือปกติปกติเขาบอกว่า เหมือนกับหมอนวดเขาเขาจะมีข้อหนึ่งก็คือว่า คุณผ่าตัดมาหรือยังข้อเนี้ย
อ่าใช่
คุณใส่เหล็กมาหรือยังอย่างเงี้ย
อ่า
แล้วเรามาเจอเคสนี้คือเรา
ก็ ค่อยๆทำ
ค่อยๆทำ
ค่อยๆทำไอ้ตรงไหนที่ไม่เห็นก็เลี่ยง ก็ เพียงแต่ว่า แนวเหล็กที่ที่ใส่แล้วก็เกิดอาการเป็นอะไรก็ค่อยๆเขี่ยออก
อ๋อ
อ่าเขี่ยออก อ่าคล้ายๆตัวชา
เขี่ยเส้นใช่ไหม
เขี่ยเส้นเขี่ยให้ถึงแนวกระดูกแค่นั้นเองครับ ไม่แนวแนวกล้ามเนื้อแนวกระดูก
เส้นเหล็ก
เหล็กเหล็กเหล็ก
ตามเส้นเอ็นเลยนะครับ
โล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 
อ๋อ
อ่าใช้ตลอดครับ
อันนี้ใครอยากรู้วิชาอะไรก็ปรึกษาอาจารย์สนได้เลยนะครับ
โดยองค์รวมว่าทำทุกอย่างที่เรามี ทำให้เขาดีขึ้นแค่นั้นเองครับ อ่าใช่ครับ ครับ
แล้วเคยมีแบบผิดพลาดเคยมีไหม
มี มี
ทำไง
โหล
ทำไง
เข้าใจ
ผิดพลาดแบบไหน
อ่า ข้อเข่า เราดึงมากเกินไปเข่าก็เคลื่อนต้องใส่กลับ อ่า ครับก็ใส่กลับได้แค่นั้นเองครับ
แล้วแล้วแล้วตอนเรียนหักคอเนี่ย แล้วตอนนี้มันมีข่าวเกี่ยวกับเรื่องหักคอเนี่ย คุณหมอคิดยังไงครับอาจารย์คิดยังไง
อ๋อผมบอก
มีความเห็นอย่างไร
มันเป็นไปตามกรรม
โอ้ย
เกี่ยวกับเขา นะเป็นไปตามกรรม
เป็นไปตามกรรมนะ ถ้าใคร กลัวกรรมก็ไม่ให้เราแก้ มันมี ใครมีประสบครับขอบคุณมากครับคุณหมอใครมีประสบการณ์หรืออย่าง อย่างเมื่อวานนี้ผมเห็นยังกล้าๆกลัวๆเรื่องหักคออยู่
ฮัลโหล test
เออ
ถ้าพูดถึงคำว่าเราเรียกว่าข้อกระดูกในท้อง
ครับ
หักคอเนี่ยเป็นเรื่องตกใจ
อ่า
ก็ปรับสมดุล เสริมเลือดให้มันออกปรับกระดูกค
บอกหักคอเมื่อไหร่เนี่ยโอ้โหต้อง
มันเป็นศัพท์มันเป็นศัพท์เหมือนผมถามว่า หมอพรไปไหนมาไปหักคอเข้ามา
เออเนี่ยโอ้โหคำว่าหักนี่น่ากลัว
แต่ว่ามันจะรู้กันเฉพาะพวกเราอะเนาะ
เออ เขาจะพูดคำว่าเอ่อปรับกระดูกก็ได้ จัดกระดูกคอก็ได้แต่ต้องไปในนี้นะ บอกหักเมื่อไหร่นี่สะดุ้ง
หมอยาผมเนี่ยหมอยาผมเนี่ย หมอยา ไปแล้วให้นกเขาขันเนี่ย
เอ่อใครสวนาคราชคืนชีพมีสมุนไพรไทยนะครับเด็ดคุยกับคุณณรงค์นะครับอ่าคุณณรงค์คุณประสบการณ์เรื่องนาคราชคืนชีพครับ เกี่ยวอะไรกับสวอายุมาก
ของผมมีตัวอื่นครับ อย่างก็ หากท่านใช้เนี่ย ที่มัน จะหลับแล้วไม่ค่อยจะตื่น อันนี้เอามาผสมผสานกับ กับการตอกเส้น และนวดได้นะครับ หลังจากที่คลายเส้นแล้วร่างกายมันสมบูรณ์ดีแล้ว นั่งในท่าผีเสื้อ เข่าติดพื้นได้ดีแล้วนะครับ อันนี้ก็ สามารถที่จะใช้สมุนไพรร่วมเพื่อให้มันคึกคักให้ร่างกายมีความสมดุลขึ้นมาได้ครับ อันนี้ สมุนไพรที่จะใช้นั้นก็จะมีอยู่ หกเจ็ด ตัวนะครับ ใครจะไปทำลองทานเองก็ได้นะครับ ก็จะมีเบญจกูลตัวนี้ห้าตัว ตีตีช้าสาเจขิงนะครับ แล้วก็จะไปรวมกับไปรวมกับกวาวเครือแดงเนาะ
อะไรนะ
กวาวเครือแดง
วาวเครือแดง
กวาวเครือแดงเนี่ยจะเป็นสมุนไพรที่บำรุงทางเพศ ครับ ถ้าหากของผู้หญิงจะเป็นกวาวเครือขาว ทางเหนือนี่เยอะนะทางเหนือนี่เยอะ
ผมเคยกินยาเครือแดงมาแล้ว
ครับ
กินไป
แล้วเป็นไงอาจารย์
ไม่เห็นได้ผลอะไรเลย
อันนี้อาจารย์กินตัวเดียวไม่ได้ครับ กินตัวเดียวไม่ได้ ต้องมีธาตุร้อนแทรกครับ มีสมุนไพร ดีชาสาเจขิงนี่จะมีเบญจ ดีดีปีชาก็ดีชาภู
ผสมกันเลยเหรอแล้วปั้น
ฮะผสมกันครับในอัตราส่วนสมมติว่าดีชาสาเจขิงเนี่ยอย่างละอย่างละหนึ่งขีดนะสมมตินะจะใช้กวาวเครือแดงเท่ายาทั้งหลายไปทำดูนะฮะ ตัวนี้มันเป็นการที่จะบำรุงธาตุและบำรุงคน
ผมไม่ทำแต่ให้หมอส่งมาให้
โอเค <laughs> ตามนั้นครับเพราะที่อยู่มีอยู่แล้วครับให้ทั้งคู่แชร์ประสบการณ์ครับ เบอร์โทรของผมนะครับ ศูนย์แปดแปดหนึ่งห้าหนึ่งห้าเจ็ดเจ็ดสี่จะเปลี่ยนนะฮะเพราะว่าเบอร์นี้อาจารย์ตุ้ยบอกไม่ดีมันไม่รวยก็จะเปลี่ยนให้มันรวยก็กำลังจำเบอร์นี้อยู่ <laughs> ครับ
นะครับ
อ่าเดี๋ยวก็คงมีในกลุ่มนะครับถ้าแชร์ในกลุ่มได้ใครอยากจะทราบ เบอร์ปัจจุบันนี้ศูนย์แปดแปด หนึ่งห้า หนึ่งห้า เจ็ดเจ็ดสี่ครับ เออผมอยู่ที่
เจ็ดเจ็ดเนี่ยมันเครียด
อ่าเนี่ยไงตัวนี้ผมก็เลยว่าเดี๋ยวผมจะเปลี่ยนเปลี่ยนตามเนี่ยครับเพราะเรื่องเครียดผมนี่ ตามตามที่ท่านบอกมันเป็นอย่างนั้นครับ อ่าก็แต่ตอนนี้ผมใช้เบอร์นี้อยู่ครับ โอเค
อันนี้ก็เป็นทีนี้ถ้าใครมีปัญหาเรื่องสมุนไพรนะครับเราไปเจอลูกค้าที่แบบว่า เขาเรียกว่าต้องกินต้องแก้ด้วยนะครับก็ปรึกษาคุณหมอได้ครับ
ครับครับ ครับ
ช่วงเวลาไหนคุณหมอสะดวกครับ
เอ่อ
ช่วงเย็น
ที่สะดวกจะติดต่อใช่ไหมครับ ปกติผมก็เปิดร้านจำหน่ายสมุนไพรอยู่นะครับเป็นเภสัชกรรมแพทย์แผนไทย ชื่อร้านว่าม้วยโอสถใช้ชื่อของภรรยานะครับอยู่ที่อำเภอคีรีมาศ จังหวัดสุโขทัยนะครับตำบลหนองจิก อันนี้ก็เป็นทางการคือขออนุญาตเรียบร้อยนะครับไม่ไม่ใช่หมอเถื่อน
ไม่ใช่หมอเถื่อนนะครับ
นะครับ ถูกต้องตามกฎหมายครับ
ก็ ไปผ่านหนองจิกก็เชิญแวะได้
ครับถนนเส้นกำแพงเพชรสุโขทัยครับ
ครับ
จะมีทางด้านซ้ายมือมาจากสุโขทัยด้านซ้ายมือเนี่ยมีป้ายประมาณเกือบเกือบเท่านี้ครับมวยโอสถตัวโตเลย นะครับ
มวยนะไม่ใช่มวย
มวยมวยไม่ใช่มวยนะมวย <laughs> บางคนเขียนผิดจะบอกเป็นมวยนะฮะโทรไม่ได้นะฮะนั้นเดี๋ยวก็ มัน <laughs> มันไม่ถูกต้อง ครับตามนี้ครับอันนั้นก็เรื่องของสมุนไพรเนี่ยผมก็
แล้วแล้วแล้วอีกที่เขาเป็นกันเยอะที่สุดอีกหนึ่งก็คือเบาหวานเบาหวาน
ครับ เบาหวาน